ช่วงหน้าค่ะ
โอเคครับผมเจอกันช่วงหน้าครับ
เจอกันครับเจอกันเจอกัน
ช่วง Knock Out มาแล้วช่วงหน้า
อ้าว
อ้าวโอเค
พร้อมยังให้เวลาไปเตรียมความพร้อมมาตั้ง
หลังจากที่เรา
เออ
นาน
พักมา10
พี่ให้ไป warm มาแล้วเมื่อกี้
หลาย ชั่วโมงเลยนะครับ
เออ
ใช่ เพราะว่ากิจกรรมของเราเนี่ยก็คือการไต่ตึกลงไปข้างล่าง
มา
เนี่ยเดี๋ยวจะมี
อ๋อ
เกินไปเกินไป
สลิงให้ปะอ๋อเหรอเกินไปเหรอ
เกินไปเกินไป
เดี๋ยวกลับก่อนแล้วกันครับ
ไม่สู้เลยเหรอ ไม่สู้เลยเหรอ
โอ้ยเดินยังไงลงยังไง
มาเกมของเราง่ายๆ วันนี้เกมง่ายๆมาพี่แพมอธิบาย
ได้ครับ
เกมของเราในวันนี้ก็คือ
หน่อย
คือ
หมวดนี้มีอะไร
วันนี้มีอะไร
กติกาก็คือให้บอกสิ่งที่อยู่ในหมวดนี้ภายใน3วินาทีนะคะสลับกันไปเรื่อยๆใครที่ตอบไม่ได้ไปสตันที่ใครคนนั้นจะโดนลงโทษ
คือสลับไปเรื่อยๆเลยเหรอฮะ
นับเท่าไหร่
3วินาทีใช่
ก็คือต้องมีคนแพ้คนหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่
เอาแล้ว
เอาแล้ว
พี่จะบอกหมวดให้แล้วก็ให้ตอบ
งานนี้
โห
สลับกันไป
งานนี้ความเป็นพี่น้องช่วยไม่ได้นะ
โอ้ย
เรามีอุปกรณ์ลงโทษ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เราต้องเป็นศัตรูกันเท่านั้นแล้วนะ
มีอุปกรณ์ลงโทษด้วยเหรอครับ
อ่ะ ใช่แค่ข้อไหนใครตอบใครแพ้ให้เอาสติกเกอร์แปะหน้า
เอ
แปะหน้
แปะหน้า
อใช
า
ใช่
่
แสดงว่ารู้เลยว่าคนที่โดนแปะเยอะคือ
คนแพ้
คนนั้นแหละแพ้
คนแพ้ งั้นขอสามใบเลยแล้วกันอ่ะเราถือไป
โอ้โห
เฮ้ยมั่นใจมากว่าได้ใช้เยอะ
โอ้โห เฮ้ย ความมั่นใจ ความมั่นใจ เนี่ยพี่เห็นมาเยอะแล้ว
เอา
คนที่มั่นใจแบบเนี้ย สุดท้ายนะ โอ้โห หน้าไม่มีที่ว่างเลยจ้ะ
อ่ะอย่าออกตัวแรงอย่าออกตัวแรง
เอาคืนไหมเอา
พร้อมไหมพร้อม
มามา
คืนหน่อยไหม
ไหม
อ่ะสองสองแล้วสองสอง
เอาคืนหน่อยไหมโอเคโอเค
พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับมา
คิดว่าแนวโน้มมีคิดว่าใครน่าจะได้เปรียบมากกว่ากันในเรื่องนี้
มาครับ อันนี้โอว่าน่าจะเป็นโอครับพี่ให้เปรียบ
เอ้ย
สู้แล้วเราอะ
เมื่อกี้เอาขิงไปแล้วไง
เออ
อ่า
ถึงตาเราบ้าง
อย่าไปยอมใช่ไหม
เดี๋ยวเราดู
อืม
ชนะอยู่แล้วครับ
อื
อ่า
ม
เฮ้ยแต่ข้อแรกเนี่ยบอกเลยว่าพี่ไต่อาจจะได้เปรียบ
เอาเหรอ
อ้าว
เพราะว่า
อืม
เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องของกิน
เฮ้ย
เอา
เอา
อ่ะ
แล้ว
แล้ว
ให้บอกชื่อของกินที่เป็นสีชมพู
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อ่ะให้เวลาคิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอก
สีแดงได้ไหมฮะหรือว่า
สีเป็นสีชมพูที่กินได้ เอางี้เอาแบบนี้อะไรก็ได้ที่กินได้
อ่ะที่กินได้อ่ะสีชมพูที่กินได้
ชมพูที่กินได้
อืม
เออ
สีชมพูเป็นยังไงฮะ
ฮะ
โอเคโอเคได้แล้วฮะมา
อ่า
พอนะ
พร้อมไหม
คิดไม่ออกสิ
เริ่มที่ใครก่อน
ขอก่อนได้ไหมครับมีน้อย <laughs> ยอมไปชุบไปชุบ
<laughs> พี่ไต่ ไม่เสียสละให้น้องเลย
อ่ะไปชุบ
อ่ะ
อ้าว
อ่ะ
เสียสละแล้วกันถือว่า
อ่
นี
ต่อ
า
อ่ะ
ให้ถือว่าต่อ่ให้
เอ้ ยน่ารัก
สุดยอด
เสียสละ
มาอ่ะพี่ไต่เสียสละให้เลโอเริ่มก่อน
อะไรนะ
พร้อมแล้วนะ
ของกินที่เป็นสีชมพูนะ
มาครับมา
พร้อมยัง
เอานะ
หนึ่ง สองสาม
เค้กสตรอเบอรี่ครับ
เอออ่ะได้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 
เออ
นมเย็นครับ
เอ
เออ
อ
ขนมปังสตรอเบอรี่ครับ
เออ
เออ
พี่ว่าเห็นแววแล้ว
เดี๋ยวขอคัดก่อนฮะ ทุกอย่างลงท้ายด้วยสตรอเบอรี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาก็หมดมุกเดี๋ยวเขาก็หมด
โอเคฮะ ขนมชั้นสีชมพูครับ
อ่าได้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 
เออได้ได้ได้
ขนมเทียนสีชมพูครับ
ฮะ
มีเหรอวะ
ไม่รู้อะมีไหมอะ
ขนม
มีไหม
มีปะ
เคยเจอไหม
มี ต้องมีสิ
จริงเหรอ ให้ไหม
อ่ะให้ก็ได้ให้
ได้
อ่า
ก็ได้
<laughs> โอเคออนเกม
ขนมปังกรอบแท่งรสสตรอเบอรี่ครับผม
เออ
เออ เคลือบสตรอเบอรี่อ่า
นึกออกนึกออกอ่า
ไอติมรสสตรอเบอรี่ครับ
เออเอออันนี้ดูมีเหตุผล
เออได้อยู่ได้อยู่
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับ
เออ
เออนี่ได้ได้
นมนมสตรอเบอรี่ไง
หนึ่ง
เอ้ย
เอาไปยัง
มาอันนั้นนมเย็น
ไม่เหมือนกัน
อ๋ออันนี้นมสตรอเบอรี่อ่ะ
อ่าไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
สตรอเบอรี่ปั่น <laughs> ได้ไหมอ่ะอ่า
เออได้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 อ่ะ หนึ่ง
mix berry ปั่น
มันออกมาเป็นสีอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่ปั่นทำไม
มีเสียงจากห้องส่งมาบอกว่าสีม่วง
โดนชัวร์อย่างนี้โดนชัวร์
พี่ไต่เคยเจอมิกซ์สตรอเบอรี่สีอะไร
mix berry
ก็ออกม่วงๆนะฮะ
นั่นน่ะสิ
เออ
ไม่สีชมพูเหรอ
อ่ะให้โอกาสอีกครั้งนับสามนะหนึ่ง
ก็เราบอก mix berry อ่ะ
สอง
เอ่อนม
สาม
ซาลาเปาสีชมพู
ให้ไหม
ซาลาเปาสีชมพู
อ่าซาลาเปาสีชมพ
ได้เหรอ
วันวาเลนไทน์ไงเขามีทำออกมาอยู่นะ
ู
ได้เหรอ
อ๋อ
ได้
ได้เหรอ
สีข้างถลอกนิดหน่อย
เฮ้ยพี่เคยเห็นอยู่พี่เคยเห็นอยู่ว่าจะ
อ่ะ
โอ้
อ่
ซื้ออยู่
โห
เออ
า
อ่ะยากแล้วพี่ไต่ยากแล้ว
เอาละพี่ไต
โอ้
หนึ่ง
อ๋อ
สอง
ช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่ครับ
เออยังไม่มายังไม่
มีไหมมีที่มัน
อ่ะได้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 
มา
อ่า
ได้เออเออ
อีกรอบแล้วนะ
ไต
เลโอเลโอ
เอ้ยเลโอผิด
โห
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
ไม่ออก
ไม่ออกหมดแล้วมันหมดแล้ว
ไม่ออก
มันหมดแล้วเลโอเรา
ไม่ออก
อ๋อ
ต้องยอมรับแล้วแหละว่าเราต้องมีหัวใจที่น่าอันมุ้งมิ้งของเราพี่ให้พี่ไต่เลือกได้เต็มที่เลยว่าอยากจะแปะไว้ตรงส่วนไหนของน้อง
พร้อมพร้อมพร้อมที่จะมีทางหน้าหรือยัง
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้แปะเลย
มามา
มา
อ่ะ แก้มแล้วกันแก้ม
ชอบตรงไหนแปะตรงนั้น
แก้มอ่ะแก้ม
เออไหนไหนขอดูหน่อยอุ้ยน่า
นี่
น่ารัก
รั
เราจะไม่แกล้งกัน
ก
อ่า
อ๋อเหรอ
โอเค
แต่เราติดเขาไปแล้วนะ
ตอนนี้
เพราะเดี๋ยวเราโดน
ทำสนธิสัญญากันเอาไว้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราโดนกลับครับไม่เป็นไรฮะ
เลโอ
ครับ
พี่อยากเห็นพี่ไต่มีสติกเกอร์บนแก้ม
เอ้ย
ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน
มา
ข้อต่อไปเดี๋ยวให้เอาคืน
ไม่มีวัน ไม่มีวันได้เห็นครับมา
ผมก็อยากเห็นผมก็อยากเห็นเหมือนกันเนี่ย
พี่อยากเห็นว่ะเลโอแต่ไว้พี่สมหวังหน่อยนะ
อืม
แต่จะตั้งใจเล่นแล้วฮะมา
ข้อต่อไป
ข้อต่อไป
มา
สรรพนามอะไรที่แบบคนเป็นแฟนกันเขาจะใช้เรียกแทนกัน
ว้าว
โห
อ่า
ถนัดเลย
เฮ้ย
ว้าว
โดนแน่ แกะรอเลยดีกว่า
ถนัดคืออะไร
เขาถนัดด้วยละสิ
แต่ว่าพี่ให้คนแพ้เริ่มก่อนก็คือเลโอ
อ่ะ อ่ะให้เร็วเริ่ม
มา
โอเคครับ
ก่อนอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
ที่หลัก
เอ้ยต้องมองกล้องด้วยนะ
เออ อะไรอีก
ไอ้เต้าฮะ
เออ
เออ
ตัวเอง
เออ หนึ่ง
<laughs> เธอ
อ่าได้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 
อ่าอ่าได้ได้เธอ
เต็ง
เต
อ่าเต็ง
ง
<laughs>
<laughs> เอาแล้วพี่ไต
เต็ง โห
เขาเรียกแทนกันว่าอะไรอีก
หนึ่ง สอง
อ่า
สาม
อ่าแปะเลยนี่แปะ
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเขาเสี่ยงจริงว่ะเรื่องนี้ดูดิเขาเร็วมากเลยอ่ะ
มีอีกเยอะไหมอันนี้มีอีกเยอะไหม
หมดแล้วเหมือนกัน
เอาหมดแล้ว โอ้
มีแบบ
ลุ้นอยู่เนี่ย
เออ
อ้วน
ไอ้อ้วน
หม
อ่า
ู
หมู
ใช่
โห
หมีอะไรอย่างเงี้
อ้วนเออ
ได้ด้วยเหรอฮะไอ้
ย
กระต่ายอะไรอย่างงี้ก็ได้
ผอม โอเคยอมยอมยอมฮะยอม
เฮ้ยเฮ้ยดีดีแล้วพี่อยากเห็นพี่อยากเห็น
อืม
อุ้ยน่ารัก
อืม
โอเค
อย่าอ่อนอ่อนให้หน่อยครับ
อ่อนให้เหรออ่ะเดี๋ยวหมวดหน้าเดี๋ยวจะรอดู
อ่อนให้หน่อย มีกี่หมวดครับเนี่ย
มีพี่มีนิดเดียวไม่เยอะประมาณ80
ใช่
โอ้
เล่นได้เรื่อยๆ
ได้ถึง4 ทุ่ม
อ่าได้เลยฮะมา
อ่ะ
มา
ข้อต่อไปของอะไรที่จะอยู่ในกระเป๋านักเรียน
อ่า
เรายังจำวัยเรียนของเราได้อยู่ไหม
จำได้อ่ะ
ได้ครับ
มีอะไรอยู่ใน
เรา
มา
กระเป๋านักเรียน
พกอะไรไปโรงเรียนบ้าง
สบายฮะนี่สบาย
นั่นน่ะแหละ
เลโอคิดหนัก
ใช้
เฮ้ย
จาขอบด้วยละสิ
เลยนะ
ไม่มีของเลยนั้นนะ
เยอะพี่เยอะ
เออ
เอามา
อ่า
นี่พี่ไต่เริ่มก่อนด้วยเพราะพี่ไต่แพ้
มาครับ
มา
มาหนึ่ง
กอดินสอครับอ่า
อ่ะกล่อง
อ่า
เอาเลยเอาเลย
ดินสอ
เฮ้ยไม่
ฮะ
เฮ้ย
ต้องรอให้นับ
เฮ้ย
รีบ
ด้วย
ใจร้อนใจร้อนเออเออ
รีบรีบเลยรีบเลย
มา
หนังสือ
อ่า
เออ มา เขาตอบหนังสือแล้ว
เขาหนังสือแล้ว
กำลังคิดอยู่ฮะ กระเป๋าตังค์ได้ไหมฮะ
จะนับนะ
อ่ะได้
เราเอาไว้ในกระเป๋านักเรียนเลยเหรออ่ะได้ได้ได้
ใช่
ได้ได้
โอเค
ได้ได้
ได้
โอเค
สมุดจดฮะ
เออสมุด
ไม่แต่กล่องดินสอคือเราพูดพวกดินสอยางลบ
ได้
ได้
ได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้
ได้ได้
อ่า
ได้
โอ้โห
ดินสอครับยาวเลย
อ่า
อ่ะงั้นยังลบมา
อ่าไม้บรรทัดครับ
เออ เออ
ดินสอกดนะ
อ่ะ
อ่ะ
เอาสิ
ลิควิดครับผม
เออ
มีลิควิดต้องมีปากกา
เออ
เออ อ่ะ
ปากกาสีดำครับ
มีปากกาสีดำต้องมีสีแดง
เรื่องพก
เออ
เออเอาสิ
ปากกาน้ำเงินด้วยครับ
เออ มีปากกาอะไรอีก
มีสีน้ำเงินต้องมีสีดำ
ขอดำไป
พูดไปแล้ว
เอาเออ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 เอาแล้วไง
แล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว
เออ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 
หนึ่ง สอง
ฟุตเหล็กฟุตเหล็ก
ฟุตเหล็กคนละอย่างกับไม้บรรทัดคนละอย่างกันเออ
คนละอย่างเหรอ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ลิควิดแบบรูดครับ
ไปแล้ว อ๋
คนละอันกัน
อ๋อ liquid paper liquid paper
อ เอออะไร
ลิควิดตอบไปแล้วไง
อ๋อ ครับ
<laughs> ลิควิดไปแล้ว
เออกระดาษเปล่าครับกระดาษ A4
อ่ากระดาษ A4 กระดาษ
อ๋อเอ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 อ
ต้องทำ
A4
เอาไปทำรายงานเออ
ไม้แมปต้องทำไม้แมป
แฟ้มสะสมผลงานครับ
เออเอาแฟ้มไปเอาแฟ้มไป
เออพกแฟ้มไปด้วย
ดินสอสีครับ
เออสี
นี่เธอเรียนอนุบาลเหรอหรืออะไรพกดินสอสีด้วยอ๋อเรียนศิลปะโอ
เธอเรียนศิลปะเรียนศิลปะ
ผู้การครับ
เค เออมีคาบศิลปะวัน
เออ
ศิลปะศิลปะ
นี้มีคาบศิลปะเออ
โหยากแล้ว
เอ่อ
หมดยังหมดยัง
อาเลโอ
มี
หนึ่ง
ปิกีตาร์ตอนเรียนเรียนเอกดนตรี
อ๋อ
อ๋อเรียนดนตรีด้วยเรียนดนตรีด้วย
เออเออเออ เออเออ
หรือเอาไปเล่นจีบสาวก็ไม่รู้
อุ้ยไอ้เต้า
เอ่อ
เอาแล้วพี่ไต๋
สาม
เออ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 
สอง
iPad iPad
เอ้ย
เอ้ยเออ
สมัยใหม่
iPad
เด็กสมัยนี้เขาเรียนด้วย iPad กัน
อ่า iPad ครับ
เออ
คาดไม่ถึงเลยสิ่งนี้ มาเลโอ หนึ่ง
สมุดบันทึกความดีครับ
เออจริง
<laughs> อันนี้แหละ
เคยเขียนไหม
เออ
ฮะ
เคยผม
ได้เห
เออ
ความดีเอาเยอะ
รออันนี้ได้เหรอ
ได้สมัยเรียนพี่ก็เขียนเหมือนกัน
ได้ได้ได้เออ
โอ้โห
อ่า
เอาแล้วพี่ไต๋แย่แล้ว
ขนมครับผม
เออขนมใช่เผื่อหิว
ต้องเอาพกขนมไปเออใช่พกชาบูหมูสไลด์ไป
ขนมไปใช่ หมดแล้วเนี่ย
ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ
อุ้ย
เฮ้ย
ได้เหรอ
เธอพกข้าวเหนียวหมูปิ้งไปโรงเรียนกระเป๋านักเรียนเห
ได้เหรอ
ตอนเช้าไง
รอ
อ๋อเออมื้อเช้า
อ๋อ นี่ค่
กินข้าวกรม
มื้อเช้
ะ
ลุง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
า
กระติกน้ำครับ
กระติกน้ำด้วยเด็กชายไต่
เหน็บข้างๆข้างๆครับ
เออน่ารักมาก
อ่า กระเป๋าของเธอใบใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
จริงขอดูกระเป๋าหน่อยดิ มา
โอ้
หนึ่ง
โอ้
สอง
ปากกาไว้บอร์ดฮะ
เดี๋ยวก่อนพกไปทำไม
ฮะ พกไปทำไม
พกไปเผื่ออาจารย์ใช้หมดเหรอ
ใช่ฮะ ใช่ นี่
แปรง
ให้มาพี่แพม
แปรงลบกระดานเลยไหมฮะ
เธอจะพกแปรงลบกระดานไปด้วยเหรอ
เออไม่พกครับไม่พกอุ้ย พกอะไรอีกอะ
หนึ่ง
หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ได้ไหมฮะไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
หรือว่าเจาะจงเกินไปไม่ได้แล้ว
เออ
เออมันเจาะจงไปเจาะจงไปเดี๋ยวเราจะได้พูดกันถึง2 ทุ่มนะ
สาม
ตังฮะ
เออ
เอ
โอ
เอาเงิน้ไปเออจริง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 
อใช่ขาดไม่ได้ สาม
บันทึก
บันทึกอะไรอีก
สมุดบันทึกบัญชีฮะ
สมุดบัญชี
สมุดบัญชีใช่มีไหมไม่มีเหรอ
ไม่มี
เลโอเธอ
อ้าวอันนี้ไม่มีแล้วเหรอ
ลุคเธอไม่ให้เลยนะที่จะมาทำสมุดบัญชีรายรับรายจ่าย
แต่ตอนนี้มันมีจริงๆนะ
จริงเหรอเธอทำด้วยเหรอ
แล้วได้จ่ายไงใช่ทำเขาบังคับ
โอ้ยบันทึกความดีก็บันทึกแล้วยัง
ใช่
บันทึกรายจ่าย
ต้องบันทึกรายจ่ายอีกเหรอ
รายจ่ายใช่วันนี้ซื้อข้าวเหนียวหมู
โอ้
เออ
ปิ้งมาอะไร
อ๋อเมื่อเช้าซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมา10 บาทอย่างเงี้ยเราก็ต้องจดเอาไว้โอเค
ใช่ ได้เงินมา 100 บาทอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้
อ่าโอเคตายอยู่แล้ว
พี่ไต่สู้ๆนะ
ยาดมครับ
อันนี้คืออะไร
มันเรียนเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะโอ้
อันนี้คือพกหรือว่าขอตอนนี้เลย
จะเป็น อ๋อ พกพกพก
อ๋อพก
พกไว้พกไว้
พี่ไต่เรียนหนักเรียนหนักต้องมียาดมหน่อย
ใช่เลยนะ
อืม
เออ
แปรงสีฟัน
อุ้ย
เฮ้ยเด็กดีเออใช่ใช่
ตอนเที่ยงต้องกินข้าว <laughs> พริกติดฟันได้ไงไม่ได้
เออพี่ก็มีเพื่อนแบบนี้ เออเดี๋ยวไม่หล่อเดี๋ยวไม่หล่อเออ
มาเหนือกันเนี่ย วันนี้เอาจริงเหรอวันนี้เอาจริง
เฮ้ยเขาไม่ยอมเลยอ่ะ
ไม่ยอมครับรีเทนเนอร์ครับ
เออหรอเราพกไปใส่ที่โรงเรียนเลยเหรอ
คนดัดฟันต้องพกไว้ ใช่ฮะเราต้องพกไว้สิครับ
อ๋อ
หมอห้ามถอดเราต้องพก
อ๋อ
ได้
ไว้
อ่า
ได้ได้แล้วก็โยนทิ้งลงถังขยะโรงเรียน
ห่อทิชชู่ไว้แล้วลืมไว้
ใช่ไหม ทุกคนต้องมีประสบการณ์แบบนั้น
ไม่ใช่ เนี่ยหมดแล้ว
คุยต่อเลยครับคุยต่อ
เฮ้ย
หมดแล้ว
คุยต่อคุยต่อ
กำลังคิดอยู่สาม
หมดแล้ว
เออยังลบปากกา
สอง
ฮะ
เธอมันใช้ได้จริงเหรอ
เออ
เคยใช้ไหมเคยหยิบออกมาใช้ไหม
ไม่มี
เคยฮะเคย
แล้วเป็นยังไงบ้างสภาพ
กระดาษขาด
เออ
กระดาษขาด
เออจริงพี่ไม่เคยเห็นใครประสบความสำเร็จในการใช้มาเลยไต
ได้เหรอเมื่อกี้
รอด
ได้
ก็ได้
อ่ะ
ได้
ใส่ดินสอ
เออจริงเอาแล้วเลโอ
ยังไม่ได้ยังไม่มียังไม่มี
แย่แล้ว พี่ว่าพี่ต้องรีบดับมาแหละไม่อย่างนั้นเราจะได้อยู่กันจนถึงเที่ยงคืนสาม
เออ
สอง
อืม
หนึ่งเอาแล้วพอหยุด
ไหน มาโอเคมา
เย้
ต้องยอมแล้วแหละพี่ว่าหมดโรงเรียนแล้วที่ตอบมา
โอ้
จริง
เหนื่อย
จริงเหมือนเธอแบบ เหมือนแบกกระเป๋าเดินทางไปโรงเรียนกันอะ
ใช่อยากรู้เลยว่าใช้กระเป๋าไซส์ขนาดไหน
เออ
เรายอมแต่แรกก็จบแล้วอันนี้
จริง
อันนี้นี่อ่ะ
เออน่ารักมีสองข้าง
อุ้ยเสมอกัน มาเราเอาอีกหมวดหนึ่งไหมเพื่อให้เผื่อพี่ไต่จะได้อีกอันหนึ่ง
เอาอีกหมวดหนึ่งละกัน ใช่เผื่อจะได้เอาคืนให้
อ่ะมาครับ
เออ
ใส่เป็นคู่กัน
ปรากฏมีเลโอได้ไปกันบนนี้
ใช่อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะเล็งไว้แล้วฮะ
กลัวเหลือเกิน
มา
เมื่อไหร่จะเอาจริงอะ
อ่ะข้อต่อไปขอเป็น
เมื่อกี้ก็เอาไปเยอะแล้วนะเอาไม่ลง
เห็นแบบได้ข่าวว่าเมื่อกี้เขาซ้อมร้องซ้อมเต้น
อ่า
เออก็ต้องแบบมีอะไรที่เกี่ยวกับดนตรีนิด
มาแล้ว
อ่
นึง
ยังไงยังไง
า
ขอชื่อวงดนตรีที่มีสองพยางค์
โอ้โห โอ้
เอาแล้ว
เอาเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ป
เหรอ วงอะไรก็ได้ไอดอลก็ได้วงล็อกก็ได้
บอยแบนด์อะไรก็ได้ไอดอลก็ได้แต่ขอให้มีชื่อสองพยางค์
เอา พี่ไต่ร้องไห้แล้วอ่ะ เมื่อกี้ใครแพ้
มาลองดูลองดูครับ
เลโอแพ้เลโอเริ่มก่อน
โอ้ย
เลโอพร้อมไหม
โอแพ้โอเริ่มก่อนด้วยอะ
เออ
โอ้วง
สองพยางค์ได้
ไทยอังกฤษก็ได้ใช่ไหม
ได้ชาติไหนก็ได้แต่ต้องเป็นแบบให้ทุกคนรู้จักด้วยนะพูดมาแบบเราทุกคนต้องรู้จัก
หมด เออ
โคเพอะ
เ
เอ
เอ้
อ
ย
ออเท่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  มาพี่ไต่
ตัว C เหรอฮะ
เฮ้ยสอง
ค็อกเทลครับผม
ไม่ไม่เอาสองพยางค์
พยางค์สองพยางค์
มาเหนือเลยมาเหนือเลย
อ่าค็อกเทล
ค็อกเทลครับ
เอ
เออ
เน้นของจองเลยนี่ต่อให้เลยเนี่ย
อได้ เออสุดยอด
ยอกยอกยอกไม่เอาไม่เอา
มาเลโอ
ลิปตาครับ
เออได้ได้
เออ
พี่คาดหวังนะเอ
Blackhead
Black
Blackhead
อได้
Head อ่าสองพยางค์ได้อยู่
เออ
มาจากไหนเนี่ย
พี่ปูแบ็คเฮด
มาเลโอ
เออ แบ็คพิงค์
เออ
เฮ้ย
แบ็คเหมือนกัน เอาสิเอาสิ
โอ้ พิงค์เหรอฮะ
นี่อะไรดี
มีใครอีกมีใครอีก
เครียดอะไรนะเฮ้ยพี่ว่าคราวเนี้ยได้แปะสติกเกอร์พี่ไต
อ่า อ่า
เรื่องจริง
เอ็กโซครับ
หนึ่ง เออ
เออ
เอ็กซิสอะ
เออ
เออมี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 
ได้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 ต้องเต้นด้วยนะต้องเต้นด้วยนะ
วงเกาหลี
เฮ้ย ได้เหรอ
ได้ได้วิอะไรวิวิอะไรหนึ่ง
โห
เอาแล้วนะ
วันเดย์ได้ไหม
สองเหรอ
สอง
อย่าเพิ่งฮะแป๊บนึงเฮ้ย
สองสองแล้ว
กี่พยางค์นะฮะกี่พยางค์สอง
สองพยางค์
สองพยางค์
พยางค์ใช่ไหมฮะไม่อย่าเพิ่งสองพยางค์สองพยางค์ใช่ไหมครับ
ห้ามฉันอะ
สองพยางค์นะครับ
ไหนดีนะ
เดอะทอยไม่ได้ใช่ไหมฮะ
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวทำเป็น
เดอะทอย
ไม่ใช่เดอะทอยเป็น
คน
เป็นคนเหรอฮะ
คน
เออ
ทำไมเดอะทอยไม่ได้ล่ะครับ
ก็
สาม
เออ
ไม่ใช่วง
อ่าโดน
สามแล้ว เธอถ่วงเวลาเก่งมากไหน
ยอมยอมยอมงง
มา
นี่
แปะให้พี่ด้วยความรัก
ไม่ชอบอันนี้ ชอบอันใหญ่ดวงใหญ่
อืม
เอ้ยน่ารักเท่ากันนะสองข้าง
อ้าวไม่เท่าเหรอ
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเป็น art art ไง
ใช่เราแบบ ใส่แฟชั่น
เออ
เออแล้วเราจะให้ติดอยู่อย่างนี้จนจบไลฟ์
ใช่ จริงไหมเนี่ย
น่ารัก
น่ารักดีออก
น่ารัก
อ่ะแต่ก็ถือว่าเกมนี้เขาเจ้ากัน
เออ อ่ะเสมอเสมอ
อ่า
เออได้กันไปคนละสองดวงกรุบกริบน่ารัก
ครับผม